มาสรงคาเหมือนใหคาเดออนกับเฮตกัน,นิีกโสติวัดนองพงโนกอยู่ที่จังหวัดนคนปรปฐมค่ะตั้งห้างใีวัดนองพงโลกในเตเป็นหนห้างพระราเป็นเจ้าสีขาวสูใหญ่อยู่ที่หน้าวัดแลเตมีจ้องสีขาวห่างในตาได้ค่ะ ว่าเข้ามาถึงตั้งนนยเย่าก็มาซื้อหมอกไม้เตนไฟสาเดกาลู่ด้านไวสายย้อนซูตำดีพระราเป็นเจ้าตั้งเนยคาเข้ามาไวย้อนซูติเนยเย่าขึ้นเขากับไวพระราเป็นเจ้าสูเย่อตั้งเนแทงแรกาเดตั้งหังดีตั้งเนวัดหนองพงนกในอําพอกแก่กันตังกรเทพว่าเผยเป็นสายทั้บุญเกี่ยวเคสการนี้ก็สูในบอกหนึ่งตึนหลวมาให้ถึงคะวัดหนองพงนกในเป็นวัดชื่อเซนย่แลเป็นวัดทางดีในจังหวัดนครปฐมกวาอะไรคะวันอันคามาในย่าวันเสาร์อาทิตย์แลควรกดรี่วัมพอนนำ หนแตมีค้นนกเมืองทางใ้นเมืองเขามาไหว้สามาย้อนซูนเหตการณเลโกโซที่วัดหนองพงนกในอําเดดเดคาสังจะว่าเพลเลมาเลน,น,นักันปฐมในจ้ามาเลด้วยคณะ,ะ,คะอังเลเดดเดคาตั้งแตวันเมือในก็มีกันดนกุ้ยคายินโจ o m ตีเข้ามาต้วยปันวิดีโอคาแลสังเสว่าไม่ตีพิติเพิงในก็เห็นดอร์ปอยวางครั้งปันคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปันคลองคาเ้ากนไตยเที่ยวไทยของค,ะองอองคะนะไปสงคราม